สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาใส่ปุ๋ยมาดูแลผัก ดูแลผักยังไงให้งาม เลี้ยงผักยังไงให้งาม ที่จริงไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เรื่องง่ายนิดเดียว ขอให้เราเข้าใจผักแค่นั้นแหละ ถ้าเราปลูกบ่อยๆ เราก็เข้าใจเขาว่าใส่อย่างนี้นะ แล้วผักงาม บางคนก็คิดว่าปลูกผักทำไมมันยากอย่างนี้ป้ากิ๊ก พอโตขึ้นมานิดหนึ่งเขาก็ไม่โตแล้ว ที่จริงก็มีปัจจัยหลายอย่าง แต่ว่า ถ้าเราค่อยๆเรียนรู้นะคะ ผักก็จะงามทุกอย่างที่เราปลูก เอามาดูสลัดป้ากิ๊ก กินไปจนเกือบจะหมดแล้ว ก็ยังงามอยู่นะคะ เห็นไหม กินไปจะหมดแล้วนะ ตัดไปเยอะเลยค่ะ แบ่งไปเยอะเลย แต่วันนี้จะพามาผสมดิน ไม่ใช่ว่าผสมดินปลูกผักนะคะ จะให้ปุ๋ยผักนั่นแหละคือหมายความว่าป้ากิ๊กหมายความว่าจะเติมดิน จะเติมดินแล้วเติมยังไงให้ผักงามเหมือนกับการใส่ปุ๋ยไปด้วยไปในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำอยู่ข้างล่างเนาะ เราจะไปดูตรงนั้นกัน คุณลุงเดินไปตรงนู้นนะคะ ส่องกันนะคะ ผักป้ากิ๊กนะเห็นไหม ผักงามไหมคะ ไม่ได้หลอกนะ <laughs> ผักงามงามเวอร์เลยค่ะ <laughs> กิ๊กจะพา มาเติมดินให้ผักนะคะ สมมติว่าปลูกไปแล้วอย่างเงี้ย เราจะใส่ปุ๋ยยังไงก็คือเติมทั้งดินทั้งปุ๋ยไปในตัวนะ เห็นไหมคะ ผักแต่ละกระถางสวยมากๆค่ะ ใบนี่สมบูรณ์ทุกใบเลยนะคะ โหระพาป้ากิ๊กที่จริงต้นใหญ่กว่านี้นะ เมื่อวานกับวันซืนแกงเขียวหวานติดกัน2 วันเลยค่ะ <laughs> อร่อยมากไม่อิ่ม <laughs> เด็ดเอามาตัดจนด้วนไปหมดละ ปลูกไม่พอกินค่ะ ชอบทำกับข้าว ทีนี้ปุ๋ยที่เราจะเอามาเติมให้เขาที่จริงก็ตั้งใจจะเติมดินนั่นแหละ เติมดินเข้าไปเพราะว่า เนี่ย หลายกระถางนะที่ดินยุบอย่างเงี้ย เนี่ย บางทีก็รากเห็นไหมคะขาวๆโผล่เต็มไปหมดแล้ว
ดอกแมงลักนะ
เราอยากจะเติมดินให้เขา
ดอกแมงลักนะ
อ๋อแมงลักใบแมงลักดอกขาวโพลนเลยไม่ได้ตัดช่วงนี้ไม่ได้แกงค่ะ จะตัดอยู่ เราจะเอาดินนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปร่อนไปทำอะไรเขาไม่ต้องปรุงดินเก่าของเรานะคะ ที่เราเก็บไว้ใครไม่มีดินเก่าก็ดินในกระสอบในถุงปุ๋ย เราก็ตักมาเห็นไหมข้างล่างป้ากิ๊กก็จะเอาปุ๋ยนี่คือปุ๋ยอินทรีย์ ฮิวมัส ใส่เข้าไปแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะพอดีถังมันเล็กไปหน่อยเนาะ คือป้ากิ๊กจะบอกว่าปุ๋ย2ตัวที่ป้ากิ๊กเอามาเติมเอามาใส่เนี่ยไม่อันตรายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเค็มเกินไป ใส่เยอะไม่ดี ใส่เพลียวๆก็ได้ค่ะ แต่ป้ากิ๊กจะคลุกดินเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองเนาะเราจะเติมดินให้เขา แล้วก็เอาใส่ไปอย่างนี้ คลุกเข้าไป อาจจะไม่ถึงข้างล่าง ถ้าไม่ถึงข้างล่าง ถ้าป้ากิ๊กใส่ไปนะป้ากิ๊กก็ไปเอามาเติมข้างล่างได้อีกค่ะ เติมได้อีกใส่ไปเถอะ เนี่ย สองตัวเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์กับฮิวมัสไม่อันตรายนะคะ เห็นไหมดินของป้ากิ๊กเป็นดินเก่าค่ะ ไปตักมาจากในสวน ตากทิ้งไว้ เราก็เติมให้เขา เติมอย่างนี้ เติมเท่าที่เราพอใจนะคะ เติมลงไปเลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ขี้วัวก็เอาปริมาณขี้วัว1ส่วน ดินสัก3ส่วนนะคะ เติมบ่อยไหมไม่ได้บ่อยค่ะ เพราะว่าถ้าดินไม่ยุบก็ไม่เติม แต่ตัวช่วยตัวอื่นมีเยอะแยะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา อันไหนเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นรากโผล่มาเต็มไปหมดเลย ผักกาดขาวโอ้โห
ออกโคนมาด้วย
โตเร็วมากๆค่ะ ผักกาดขาว ดูสิเนี่ยโตเร็วมากเลย ไม่กี่วันวันนั้นถ่ายคลิปยังต้นเล็กอยู่เลยเนาะ ว่าแต่คุณลุงได้กลิ่น ดินฟุ้งค่ะ เติมน้ำ กลิ่นดินเข้าจมูกป้ากิ๊กละ
เติมแล้วก็รดน้ำ
รดไปให้ยุบก่อนที่จริงจะเติมอะไรรู้ไหม อยากให้ผักสดชื่นนะคะ อยากให้ผักงาม ฮอร์โมนตัวนี้สุดยอดเลย ป้ากิ๊กจะใช้นะคะ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร แต่บัวรดน้ำเนี่ยตักมา10 ลิตร นะ10 ลิตรก็ต้องใส่10 ซีซี 10 ซีซีก็คือ1ช้อนนี่แหละค่ะ10 ซีซี 1ช้อนโต๊ะประมาณนี้ นี่คือ10 ซีซีค่ะ น้ำยุบไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยทำให้ผักงามสดชื่นเพราะช่วงนี้นะคะ แดดแรงมาก ผักเหี่ยวเฉา ผักไม่เขียวไม่สวยไม่งาม เอาตัวนี้รดเลยค่ะ อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ใส่ให้เขาเลย
แล้วทางนู้นสลัดแล้ว
เอาใส่ให้เขากินไปก่อน เลี้ยงผักปลูกผักไม่ขี้เหนียวนะคะ รับรองว่างาม งามเวอร์ทุกต้นค่ะโอ้เดี๋ยวจะยกตัวนี้ให้ดูคอส ใกล้จะตัดกินได้แล้ว สวยมาก ดู ใบหนาแล้วก็กรอบค่ะ ป้ากิ๊กจะปลูกอีกชอบติดใจตัวนี้ เหลืออยู่แค่ประมาณ 4-5 กระถาง นี่ก็รดไปให้เขากินไปหมดนั่นแหละ
ตัวเราไปนั่งบัง
เดี๋ยวจะให้ดูมะเขือเทศสักหน่อยเนาะ มะเขือเทศของป้ากิ๊กเป็นมะเขือเทศ พื้นบ้านกับราชินีนะคะ ราชินีนี่ยังไม่มีลูกแต่ว่าออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู มะเขือเทศเชอรี่ อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์รู้สึกจะเป็นพันธุ์พื้นบ้าน ออกลูกเต็มนะที่ป้ากิ๊กแนะนำว่า
ท้อบ้าง
ให้ปลูกพันธุ์นี้นะ ปลูกพันธุ์นี้ง่าย ไม่ต้องดูแลยาก ไม่ต้องกลัวเป็นหนอน แนะนำนะคะ
ใช่ว่าสันทอนะไม่ใช่เนี่ย
อันไหนนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะพามาดูด้านนี้ อ่ะ ลุงตามมา ลังนี้ลังโฟมนี้ป้ากิ๊กปลูกผักชีจนล้นลังเลย แล้วก็กินจนหมดแล้วนะคะ กินจนหมด แล้วก็ปล่อยไว้เหลือไว้ เขาจะเป็นผักชีต้นใหญ่ไปเองเห็นไหมคะ ก็จะต้นใหญ่อย่างนี้เลย เนี่ย ใครปลูกผักชีต้นไม่ใหญ่เมล็ดผักชีที่ป้ากิ๊กแจกให้ทุกคนไปนะคะ ที่ซื้ออุดหนุนสินค้าแล้วก็จะใส่ไปในลังให้จะเป็นพันธุ์เดียวกันนี่แหละค่ะ ใช้อยู่สายพันธุ์เดียวก็คือสายพันธุ์นี้แหละ เห็นไหมต้นเริ่มเลยคือ ถ้าเราปลูกห่างๆนะผักชีจะต้นใหญ่ค่ะ อันนี้ขึ้นมาเต็มลังโฟมเนาะก็ถอนกินถอนกินถอนกินจนผลสุดท้ายก็เหลือไว้แค่นี้ ต้นเบอเริ่มเลยเห็นไหมยักษ์เลยค่ะ ถ้าปลูกลงดินนะ สูงท่วมหัวเลยค่ะป้ากิ๊กปลูกแล้ว เคยปลูกสูงท่วมหัวเป็นแปลงยาวเฟื้อยเลย ช่วงนี้ดินไม่มีให้ปลูกเพราะว่าจำกัดเนาะ คุณลุงส่องไปในสวนสิคะล้นเลย นะไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะ เต็มหน้าบ้านเลย ใช้พื้นที่คุ้มมากๆ และอันนี้มะเขือเทศที่ว่าจะพามาดูเชอรี่ เชอรี่กำลังออกลูกค่ะ เห็นไหมคะ ลูกจะแหลมๆอย่างนี้ ออกลูกเล็กมาละ ที่จริงต้นเขาสูงใหญ่ค่ะจับยืดเดี๋ยวจะหักเนาะเนี่ยป้ากิ๊กไม่ได้มาทำหลักให้เขา ก็เลยปล่อยตามธรรมชาติเขาก็เลื้อยอยู่ในล้อยาง กำลังจะออกลูกค่ะ เชอรี่ทั้งนั้นเนี่ยอันเนี้ย แต่มีพันธุ์พื้นเมืองอยู่ตรงกลางตรงนั้นนิดนึง ปลูกผสมกัน รวมกัน เพราะว่า ไม่มีพื้นที่อย่างว่าไม่มันพื้นที่จำกัดตรงไหนว่างป้ากิ๊กก็โรยไปหมดนั่นแหละอันนี้ก็เอาให้เขากินแล้ว มะเขือเทศที่กำลังจะออกดอกอย่าลืมนะคะต้องให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวนะ10 วันต่อ1 ครั้งเอาโรยโรยบางๆห่างๆค่ะโรยรอบๆเพื่อให้เขา ติดลูกดี นะดอกไม่หลุดไม่ร่วง เห็นไหมคะปลูกผักไม่ได้ยากถ้าอยากให้ผักงามก็ดูแลแค่นี้แหละ ให้ตัวนั้นกินให้ตัวนี้กินเขาพอเขาได้ธาตุอาหารที่สมบูรณ์ได้ครบเขาก็จะงามค่ะผักเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยแต่บางคนบอกว่าปลูกยากป้ากิ๊กก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือไม่ได้ยากนะคะผักเนี่ยปลูกง่ายมากๆนะ ถ้าเราเข้าใจเขาดูแลเขาบ่อยๆเนาะ เสียดายน้ำ <laughs> น้ำฮอร์โมน โอเคนะคะ ไม่ได้เอาเบอร์โทรศัพท์ ช่องทางติดต่อป้ากิ๊กมาเนาะก็ย้อนไปดูก็แล้วกัน บอกวันนี้บอกเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ เบอร์ที่จะติดต่อป้ากิ๊กมี FC มาใหม่ก็หลายคนนะคะ ก็ถามมาแต่ว่าป้ากิ๊กก็ส่วนมากจะเอามายกให้ดูวันนี้ไม่ได้หยิบมา เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กก็คือ
ใช่ป่ะ
เอาจะเอามาไหมเอาคุณลุงหยิบมาปะ อยู่ด้านนู้นด้านหลังคุณลุง ทำคลิปแล้วก็ลืมทุกทีค่ะ เบอร์ป้ากิ๊กอยู่ข้างล่างนะคะ 0807527300 อันนี้ไลน์ป้ากิ๊กก็คือสั้นๆพิมพ์แค่ตรงนี้มา yupalai2499 ก็ เข้าไลน์ป้ากิ๊กได้แล้วรับเป็นเพื่อนก็สามารถที่จะแชทมาได้โทรมาได้นะคะ รายการสินค้าก็มีเท่าเดิมยังไม่ได้เพิ่มเติม จะพยายามนะคะกรอกสินค้าให้เห็นมั่งเนาะว่า ถามมาว่าป้ากิ๊กขายอะไรมั่งถามทุกวันเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ FC ที่อุดหนุนแต่ละวันก็เยอะพอสมควรนะคะออกไปส่งสินค้าทุกวันเลย ลังใหญ่ๆยักษ์ๆทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ที่อุตส่าห์อุดหนุนป้ากิ๊กนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะดูคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะกดติดตามด้วยกดติดตามกดครั้งเดียวก็พอนะคะต่อไปก็ไม่ต้องกดอีก ส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ตลอดค่ะโอเคนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ